หน้าไหนคะ
หน้าที่11ค่ะ
21
เมื่อถึงวันเสาร์ ห
หลัง
ลังจากช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน และทบทวนบทเรียน เรียบร้อยแล้ว ชาลีก็มานั่งหน้าจอคอมพิวเตอร์ เขาคิดถึงเด็กชายผมแกละ วัยไล่เลี
ไล่เลี่ย
่ยกับเขา
อืม
ที่มาปรากฏตัว ในจอวันเมื่อวันก่อน
อืม
เด็กชายคนนั้นได้พาเขาเข้าสู่โลกของ
พาเขา
วรรณคดี
วรรณคดี อืม
ไปเห็นและรับรู้เรื่องราวของ ลูกน้อยหอยสัง
อืม
ได้ซาบซึ้งกับความไพเราะของคำ ประพันธ์ และได้ข้อคิดที่เป็นประโยชน์ หากเป็น ไปได้
อืม
เขาอยากพบเพื่อนใหม่คนนั้นอีก
อืม
เขาเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ ให้มันทำงานเหมือนทุกครั้ง แล้วเข้าสู่เว็บไซต์โลก วรรณคดี .com อย่าง
อืม .com
.com
ไม่ครอมลูกคอม
.com
อืม
อย่างรวดเร็ว สักพักเด็กชายผมแกละก็โผล่หน้ามายิ้มให้เขา
อืม
สวัสดีจ้ะชาลี เด็กชายจากโลก วรรณคดีทัก ฉันนึกว่าเธอจะไม่มาเสียแล้ว
อืม
ฉัน แค่แวะมาเท่านั้น ชาลีตอบอย่างไว้ท่า
ไว้ท่า อืม
วันนี้เธอมีอะไรจะมาอวดอีกล่ะ เด็กชายผมแกละยิ้ม เอียงศีรษะไปมาอย่างร่าเริง ผมแกละสอง ปอย
อืม
ของเขาสะบัดไปมาเล็กน้อยเธอรู้จักกระเช้าสีดาไหม
อืม อืม
ผมแกละถาม ชาลีส่ายหน้า
อืม
ฉันไม่เคยได้ยินมาก่อน มันคืออะไรล่ะ แล้วพรายไม้กับพรายน้ำล่ะ เธอรู้จักหรือเปล่าชาลี เด็กชายจากโลกวรรณคดีถามต่อไปอีก
โอเคค่ะ